สวัสดีพี่น้องนะครับผม อันนี้ช่างเชื่อมเหล็กจำเป็นครับ บรรยากาศดีครับผม ช่วงค่ำๆ เพราะว่าช่วงเช้า ช่วงกลางวันบ่ทำงานครับ ทำงานช่วงกลางคืนครับ อันนี้กำลังเชื่อมกระท่อมครับ เฮ็ดกระท่อม กระท่อมน้อยแต่บ่น้อยครับผม จากจารย์บาสนะครับ จารย์นักดนตรีจากปฐมบันเทิงศิลป์ครับ โควิดรอบนี้เฮ็ดเป็นเหล็กครับ โควิดรอบที่แล้วนี่เป็นไม้กระท่อม รื้อไม้ยูคาออก เลยใส่เหล็กครับผม
อาจารย์กุ๊กก็มาซอยเลยครับ
ใช่ล่ะ
นะครับ
แหม มือกลองปฐมครับ มือกลองปฐมบันเทิงศิลป์ครับผม
แบกบันไดครับ
แบกบันไดครับ
เฮ็ดงานโดยจากช่างผู้ทำนาน บ่แม่นชำนาญเด้ ทำนาน
ช่างผู้ทำงานนาน
นานแล้วอีกต่างหาก
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับนี่ ช่างบ่ได้จ้างครับ เฮ็ดกันเองครับ
หมดแล้วแสบตาเลยครับ ควันเขา
ช่างผู้รับเหมาครับผม อาจารย์บาสว่ามื้อนี้สิเชื่อมเหล็กให้มันแล้วเลยครับผม ทั้งข้างล่างทั้งข้างบน คือจั่งอันนี่แหม โอ้ วิวงาม อย่างงามว่ะ วิวแหม มันมีพระจันทร์ขึ้นเลย วิวงามอีหลีเด้
ช่างเชื่อมกับช่างเชื่อมจับจูด
เฮ็ดกันเองเบิดนะฮะ
นี่แหละงานแรกในการเชื่อม
ครับ
หวานหวาน
เฮ็ดกันเองเบิดนะครับผมนี่
ไป บัง บัง อาบัง
ภาคใต้มันเด็กอาบัง
กุมภาพันธ์เดือนหน้า มาแห่อยู่บ้านโนนเนาบ่ครับ อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคาม ยังบ่แน่ใจครับ รอเจ้าภาพติดต่อมานะครับผม คืองานเพิ่นกะมีงานเลื่อนไปเรื่อยๆ นำ
หวานนี่เนาะ
เฮ็ดกระท่อมครับ กระท่อมน้อยอยู่สวนครับผม ถ้าแม่นอยู่ท่งอยู่ท่าก็สิเป็นเถียงนาไปจั่งซั้นครับ หม่องนอนนาครับนี่ เฮ็ดหม่องนอนครับ เอาง่ายๆ ซะ เอาง่ายๆ ว่าเป็นกระท่อมหม่องนอนนะฮะ
พอดีได้ไหมตรงนี้
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีผู้มากความสามารถ มันมืดแล้ว ทั้งพ้นก็สิเลี้ยงปู เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยครับ หม่องอันนั้น แล้วก็สิปลูกผักนำนะฮะ ปลูกผักนำ อันนี้จัดสวน จัดสวนเฮ็ดสวนครับ เป็นหม่องผ่อนคลาย เป็นหม่องนั่งเล่นนะครับ อันนี้พักได้พร้อม ซ้อมดนตรีได้นำครับนี่ กระท่อมหลังนี่ ตอนแรกเฮ็ดเป็นไม้ยูคาครับ รื้อไม้ยูคาออก ใส่เสาเหล็กเลยครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงเบิ่ง คือจั่งถ่ายแบบละครที่เขาถ่ายนี่แหม บ้านผีสิง <laughs> อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปูครับนี่ นี่เลี้ยงปูครับ อันนี้เลี้ยงปูครับ เลี้ยงปู เลี้ยงหอย เลี้ยงปลาครับ ปลูกผักครับ เลี้ยงปู เลี้ยงหอย เลี้ยงปลา ปลูกผัก หม่องนี้สิเป็นต้นอินทผลัมครับนี่ สวนอินทผลัมนะครับ ทั้งข้าง ครับ นี่สิปลูกผักครับ เฮ็ดเป็นแปลงผัก นี่จัดสวน สวนหย่อมนะครับ นั่งเล่น แต่ก็สิปลูกเป็นพวกผักพวกหญ้าแหละครับนี่ แถวนี้
กันน่ะ เอาคือหัวซักนั่นซื้อหน่อยไหม โอ้เสื่อมพิษนี่เอาไหมเอาไหม เสื่อม ผู้ใดปิ่นทางซื้อหัว เสื่อมพิษหน่อยให้หมดน่ะหัวซักหน่อยให้หมดดูชื่อ
เพื่อนซ้ำกันบ่นี่ ฮะ เพื่อนซ้ำกันบ่ คือเพิ่งเป็นแข้งๆลงมา ทำกันเองครับผม ทีมงานนักดนตรีโอมนชัย จานบาทปฐม จานมือกลองปฐม เฮ็ดกระท่อมน้อยค่อยนั่ง กระท่อมสาวเมิน กระท่อมทำใจ บรรยากาศดีแฮงครับ ต้นอินทผลัมออกมาใหม่6ต้น บ่ทันได้เอาลงบ่อครับเตรียมดินอยู่ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับพี่น้อง เบิ่งคนเฮ็ดรถครับ บ้านนอกแฮง <laughs> ตอนนี้ก็เฮ็ดกระท่อมอันนี้เสร็จแล้วก็สิแต่งสวนนะครับ แต่งสวนมีโต๊ะมานั่งกินบรรยากาศชมวิวต้นอินทผลัมอาจจะเป็น ภายภาคหน้าจะเป็นร้านกาแฟก็ได้บ่นี่
สัมผัสอันช่างเชื่อมมันเป็นยังไงอาจารย์เป็นยังไงได้บ้าง
มีหอยให้เบิ่ง มีปูให้ชม มีปลาให้กิน นะครับ มีนักดนตรีให้ซิม <laughs> นี่ครับ กระท่อมน้อยเสาเก้าต้นครับ แบบโมเดิร์นโมเดิร์น สถาปนิกจากช่างผู้รับเหมา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าให้ขึ้นโครงขึ้นหยังแล้วๆ จั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube รถแห่ศิลปินอีสานแหน่เด้อครับผม ไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ